ครับเรามาดูวงจรภายใน ของ คอนซูมเมอร์ ยูนิต นะครับอันนี้วงจรภายในของ คอนซูมเมอร์ ยูนิต อุปกรณ์ชิ้นนี้เราเรียกว่าหลักดินครับ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นนี้เราเรียกว่าหัวใจครับเรียกว่าหัวใจ ใช้สำหรับการขันรัดสาย กับหลักดินครับ ครับเรามาดูวงจรของ การต่อสายภายในตู้ คอนซูมเมอร์ ยูนิต ครับ สาย L ตัวนี้ครับสาย L ตัวนี้คือสายที่เราได้รับการป้อน กระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้าหลังจากมอบมิเตอร์แล้ว เราจะต่อเข้ากับครับต่อเข้ากับส่วนที่เป็นขา L ของ Main Breaker ครับ ส่วนที่เป็นสาย neutral ครับส่วนที่เป็นสาย neutral ของการไฟฟ้า เราจะต่อเข้ากับ บัตร ground นะครับ จากบัตร ground เราจะต่อสายเชื่อมมายัง บัตร neutral นะครับต่อสายจากบัตร ground มาตัวนี้ที่บัตร neutral จากส่วนของขั้ว neutral ของตัว main breaker เราก็จะต่อเข้ากับ บัตร neutral จะเชื่อมกันอย่างนี้นะครับ ส่วนสาย ground จากบัตร ground เส้นนี้ เราจะนำไปต่อกับหลักดิน นะครับ เรามาดูกลไกการทำงานนะครับ หลังจากที่เราได้รับการป้อนไฟจากการไฟฟ้าแล้วนะครับ ไฟจะถูกป้อนเข้าไปที่ส่วนที่เป็น บัตรลาย นะครับส่วนที่เป็นบัตรลาย ส่วนนี้นะครับส่วนที่เป็นบัตรลาย เมื่อเรายกคัตเอาท์ขึ้นยกตัว main breaker ขึ้น ลักษณะนี้นะครับ ตัวลูกทั้ง4ที่มีอยู่ในวงจรนี้ก็จะรับการป้อนกระแสแต่ก็จะยังไม่ทำงาน นะครับจนกว่าเราจะยกคันโยกตัวนี้ขึ้น อย่างเช่น ในวงจรที่ทำให้ดูนี้นะครับเป็นวงจรของเต้ารับ เราก็นำสายที่เป็นสายลายนะครับซึ่งการไฟฟ้ากำหนดให้เป็นสีดำเป็นสายลายมาต่อเชื่อมกับส่วนที่เป็นตัวคุมย่อยตัวนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสาย neutral ครับส่วนที่เป็นสาย neutral เราก็จะต่อเข้ากับส่วนที่เป็นบัตร neutral อันนี้ครับนี่คือการต่อสายภายในตู้ คอนซูมเมอร์ ยูนิต ตัวสายกราวตัวนี้นะครับตัวสายกราวตัวนี้เราจะต้องนำไปต่อกับหลักดิน ครับวิธีการต่อกับหลักดินนะครับ วิธีการต่อกับหลักดินตัวนี้เป็นหลักดิน สายครับตัวนี้เป็นหัวใจสำหรับ การขันรัดสาย ถ้าเผื่อว่าเราใช้สายนะครับเราใช้สายตัวนี้มาเสียบ ต่อกับหลักดินพื้นที่หน้าสัมผัสอาจจะน้อยเกินไปนะครับน้อยเกินไปเวลาขันแล้วอาจจะไม่แน่นหรือสนิทนะครับ เราดัดพับสายนะครับดัดพับสายให้ใหญ่ขึ้นครับแล้วใส่ ครับใส่กับปลายของหลักดินนะครับ แล้วขันน็อตนะครับขันน็อตตัวนี้ ขันน็อตตัวนี้บีบสายนะครับบีบสายกับหลักดินให้แน่น ครับ อันนี้ก็เป็น กลไกการทำงานของตู้ Consumer Unit นะครับว่าเราต้องต่อในลักษณะนี้เพราะว่าการไฟฟ้ากำหนดไว้ถ้าเผื่อว่าต่อผิดไปจากนี้การไฟฟ้าเวลาที่เขาไปตรวจเขาก็ไม่ผ่านให้ครับ อันนี้เป็นการทำงานของ Consumer Unit ครับ